หนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก
วันนี้นะคะรองศาสตราจารย์ดรทรงศักดิ์ศรีอนุชาติที่ปรึกษาอาวุโสสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลจะคุยเกี่ยวกับเรื่องบนโลกออนไลน์กันนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
เรียนถามอาจารย์ก่อนก็แล้วกันบนโลกออนไลน์เขาคุยเกี่ยวกับเรื่องการใช้แผ่นอลูมิเขาเรียกอะลูมิเนียมฟอยล์ใช่ไหมคะ ห่ออาหารบอกว่าทำให้สมองเสื่อมดิฉันว่าน่าตกใจเหมือนกันจริงหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ <laughs> เออเออจริงๆแล้วมันไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรเลวร้ายถึงขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่า มันเคยมีการทดลองในสัตว์ทดลองว่าให้สารอลูมิเนียม
ค่ะ
เข้าไปในสัตว์ทดลองเยอะๆเนี่ยมันอาจจะไป เอ่อทำให้เกิด ความผิดปกติของสมองได้นะฮะ
ค่ะ
แต่นี้เอ่อไออลูมิเนียมนั้นคือธาตุ ที่ที่มัน มันเอ่อเป็นผงอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
แต่ที่เรากำลังพูดกันถึงเรื่องของ ไอ้แผ่นฟิล์มอลูมิเนียม
อืม
นะฮะ
ค่ะ
เอ่อโดยปกติแล้วเนี่ย เอ่อไอ้แผ่นฟิล์มอลูมิเนียมเนี่ยมันเป็นมันเป็นโลหะเหมือนเหล็กอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
มันไม่ ไม่สามารถที่จะหลุดออกมา สู่อาหารได้ง่ายๆหรอกนะครับเหมือนกับที่เราใช้
ค่ะ อืม
หม้ออลูมิเนียมมา มานานๆ หม้ออลูมิเนียมที่เราเคยใช้ในสมัยก่อนโน้นนะฮะ
อ่าค่ะ
แล้วก็เอ่อ มันมันอาจจะมีหลุดออกมาได้แต่แต่เล็กน้อยมากนะฮะโดยโดยปกติ
อืม ค่ะ
เนื่องจากว่าเอ่อโลหะพวกนี้มันไม่ได้ละลายได้ง่ายๆเหมือนกับ เหมือนกับอะไรที่เอ่อมันถูกกัดกร่อน เอ่อได้ง่ายๆโดย เอ่อสิ่งที่เป็นกรดหรือด่างรุนแรงมากๆอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าโดยปกติเวลาเราเราเราปรุงอาหารด้วยเอ่อ ด้วยแผ่นโลหะลักษณะเนี้ย
อืม
มันไม่ได้มีอะไรที่มันมันรุนแรงเหมือนกับกรดที่เราไปเอาไปละลายไอ้ โลหะเหล็กหรืออะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอ่อเวลาเราปรุงอาหารด้วยแผ่นอลูมิเนียมเนี่ย โอกาสที่มันจะหลุดลอดลงมาสู่อาหารเนี่ยมันมันน้อยมากนะครับ
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดที่จะไปทำอันตรายกับ ร่างกายได้ เหมือนกับเอ่อเวลาเรากินกาแฟเราดื่มกาแฟนะฮะ
กาแฟ ค่ะ
เราดื่มกาแฟเนี่ย ไอไอไอ ผง ที่ที่ภาษาเราเรียกกันโดยทั่วไปว่าคอฟฟี่เมทเนี่ยนะ
อ่า
อ่าไอ้ครีมเทียมเนี่ย อันนั้นมันกับจริงๆมันผสมไม่ สาร ประกอบอลูมิเนียมเข้าไปในนั้นด้วยอยู่แล้วเพราะว่าอ่าเพราะว่าอันนั้นเนี่ยจะไปช่วยทำให้ไอ้ครีมเทียมหรือ
อ๋อเหมือนกันเหรอคะ อืม
เอ่อคอฟฟี่เมทเนี่ยมันจะไม่จับกันเป็นก้อน
ค่ะ
นะครับเราเราเรากินกันมาโอ้ยนานนานนมกาเลละ แล้วก็ถือว่าเป็นสารตัวหนึ่งที่อนุญาตให้ใช้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเอ่ออันนั้นเนี่ย
ค่ะ
เรากินเข้าไปเยอะแยะแล้วแหละ
<laughs>
คือถ้าหากว่า
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอันนี้นะคะ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าว่าถ้าทำให้สมองตัวนั้นมันคงเสื่อมไปนานแล้วล่ะครับครับ
ค่ะ อาจารย์ก็แสดงว่าอย่างนี้เนี่ยมันก็อยู่ในรูปของ เอ่อแผ่นก็ได้หรือถ้าเรียกเป็นของแข็งหรือเปล่าคะหรือเป็นผงก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับ เอ่อ ส่วนใหญ่จะจะจะ ถ้าเป็นเป็นแผ่นเนี่ยก็คือเป็นแผ่นโลหะ
เป็นโลหะเออ
ครับเหมือนแผ่นแผ่นเหล็กแผ่นสังกะสีแผ่นอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นผงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกสารประกอบ
อ๋อ
อ่าที่เราที่เราบอกว่าเราเอาไป
รับประทานกัน
เอาไปผสมกับไอ้ครีมเทียมคอฟฟี่เมทเนี่ยมันเป็น
อืม ค่ะ
สารประกอบที่มันเป็นผงได้
อืม
นะฮะแต่ไม่ใช่เอาเอาเอาแผ่นอลูมิเนียมไปบดให้เป็นผง
ค่ะ ไปบดไปกิน
ไม่ใช่คนละเรื่องเลยครับ
ค่ะทีนี้อย่างอย่างกรณีของร่างกายของมนุษย์เราต้องการสารพวกนี้มากไหมคะมันทำให้
ครับ เอ่ออลูมิเนียมเราเราต้องการไม่มากนะเราต้องการไม่มาก
มีผลอะไรบ้าง อืม ค่ะแต่ขาดไม่ได้
จ้ะแต่ว่ามันมันก็ต้องการบ้างแต่ไม่มากไม่มากครับ
ค่ะ พูดถึงว่าในช่วงหลังๆนี่บนโลกออนไลน์มีคนขยันขยันนะคะ เขียนโน่นนี่นั่นที่
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมีความจริงนิดหน่อยแล้วก็ความไม่จริงเนี่ยค่อนข้างมาก
แต่ หรือไม่จริงไม่จริงก็มี
เออ
ไม่จริงก็เยอะ
ก็ส่งผลให้หลายๆคนก็วิตก
ครับ ครับ
กังวลวิตกจริตกันเยอะเหมือนกัน
เกิดความวิตกกังวลกันครับครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพอนามัยซะส่วนมาก
ครับ
กับชีวิตประจำวันทีนี้พูดถึงว่าอย่างกรณีอาหารแต่ละประเภทดิฉันก็เห็นเขาก็มีอย่างของต่างต่างประเทศบางทีเขาก็ใช้ตัวอลูมิเนียมฟอยล์เนี่ยค่ะห่อแล้วมีก็ย่างนู่นนี่นั่นเข้าไมโครเวฟอะไรต่างๆได้ด้วย
ครับ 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 เขาก็ใช้กันมานมนานนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
มันมีสารอะไรทดแทนไหมคะหรือว่าจริงๆมันก็ยังถือว่ายังเป็นของใช้ที่ยังยังปกติยัง
ก็ใช้ยังใช้กันปกติโดยทั่วไปทั่วโลกนะฮะ
ปลอดภัยอยู่ อืม ค่ะ
เอ่อจะว่ามีอะไรทดแทนไหม โดยปกติมันก็จะหาอะไรที่มาสะดวกเหมือนกับไอ้แผ่นนี้มันก็ยากนะฮะ
ก็ยังไม่มี
แต่ว่าเราว่าเราที่เคยใช้กันคือห่อใบตอง
<laughs> อ๋อเออเอออันนี้ชัวร์
นะฮะ
ต้องหันกลับมาของโบราณเราเลย
คือห่อใบตองครับครับ
ค่ะก็
ทีนี้เอ่อห่อใบตองบางทีก็เอ่อถ้าเราจะไปห่ออะไรที่มันจะไปย่าง
ค่ะ อ่า
มันก็ไหม้ซะก่อนอะไรเงี้ยยังไม่ทันอาหารจะสุกอะไรเงี้ยนะครับ
ไม่ซะก่อน ค่ะ
ครับ
แต่ก็ได้กลิ่นใบตองไป
ครับ
<laughs> ก็วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ที่ให้ความรู้นะคะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับครับสวัสดีครับยินดีครับ
ติดตามหนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิกได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หลังบ่ายสองโมงนะคะ
หนึ่งปัญหา